สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล FA คัพนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับใกล้ที่จะได้บทสรุปกันแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราจะไปดูครับอีกหนึ่งซินเดอเรลล่านะครับเป็น1ใน4ครับของทีมจาก T3 ขอนแก่นนะครับเปิดบ้านพบกับสุโขทัยนะครับทีมจาก T1 นะครับ เริ่มเกมการแข่งขันครับ ขอนแก่นในชุดเหลืองนะครับ กางเกงดำเจอกับสุโขทัยชุดเขียวครับ ยกข้ามมาแม่นด้วยบาโจโอ้พลิกสวยแล้วยิงครับ <laughs> เราก็นึกว่ามีใครวิ่งไปข้างหน้าไม่มีครับ เปิดโด่งๆมาครับแล้วตรงนี้ได้มงแล้วแม่แต่ว่าบอลมันไกลกรอบเหลือเกินครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ยิงเลยแม่ ไม่เฉียบเท่าไหร่ครับ เอาละครับยังได้แล้วยิงโอ้โหไม่เข้า มาติดเซฟได้อีกทีหนึ่งยิงซ้ำแล้วลูกนี้ข้ามคานครับ ผู้ตัดสินยืนอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ ไปจับลั่นเองนะครับตรงนี้แล้วก็พอจะพลิกก็โดนแย่งจากเท้าเลยครับโอ้โหแต่ต้องชมต้องขอบคุณผู้รักษาประตูนะครับ กิตติพันธ์ครับตามมาช่วยเซฟเอาไว้ได้2ครั้ง2คราเลยครับ โอ้โหเป็นลื่นล้มหน้าปากประตูตัวเอง ตัวแบ็คขวานะครับจากกฤษครับ
ผลงานดีมากนะครับราศีสไล
ยิงเลยครับลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบออกไปครับ
ทำชิ่งกันสวยแล้วนะครับ นี่ครับเล่นเข้าสูตรกันแล้วนะครับตรงกลางจริงๆมีตัวเติมขึ้นมาด้วยแต่ว่า
ทำชิงกันมายังไม่คืนยังไม่ขายบอลไปต่อได้ครับสายลองยิงดู หลุดกรอบข้ามคานออกไปนะครับวรวรันครับ
มีกันอยู่3คนนะตรงนั้นครับโดนเหนียวโดนดึงไว้แล้วก็แตะพอแตะแล้วมุมมันเหลือน้อยนะครับแต่ว่า ยังดีที่ขึ้นมาแล้วได้จบ มีทางด้านปุญญโชติคอยสกรีนให้
เชื่อว่าถ้าเครื่องหลังมีแบบนี้อีกเนี่ยคงไม่ปล่อยไว้แล้วนะครับ เรื่องแรกนี่มีหลายต่อหลายครั้งที่ตัดฟาวล์กลางสนามแบบนี้แล้วผู้ตัดสินปล่อยไว้นะครับ
ก็จบ 45 นาทีแรกครับยังไม่มีประตูครับเกมขอนแก่น FC กับสุโขทัยครับยัง0-0นะครับ
ขึ้นมาใหม่นะครับบาโจ บังไว้จิตปัญญา ดีดออกมาซ้ายถึงก่อนเอาละ มีเวลาตั้งป้อมแล้วครับเปิดโด่งขึ้นมาบาโจมงชงโอ้โห กลายเป็นตัวเล็กถึงบอลนะครับตัวใหญ่ที่ค้ำอยู่ด้านบนนี่
เอ้าได้ตวัดยิงแต่ว่า น่าจะยิงออกไปเองครับ ทาง เจ้ากิมาเรส
พลิกมาสวยครับขอจบไหมลองปั่นดูแต่ลูกนี้ฉลับเบาเกินไปครับ บางเกมนี่ประตูมาช่วงท้ายเลยครับโอบาโจจังหวะดีมากสายมีนะครับเปิดไปได้ไหมหยอดมาตรงนี้ไม่ถึงด้วย <laughs> มาจะบอกว่าไม่ถึงแต่แกถึงไงครับแต่ว่าเป็นการถึงแบบโหนๆหน่อยบอลออกจากศีรษะ
บังลูกนี้นี่เหลี่ยมดีกว่าเนี่ยเห็นแต่ว่าบอลมันโรยแล้ว จังหวะเทคก็เหมือนอับดุลราฟิส ลอยตัวกลางอากาศนานครับโอ้แต่จริงกระโดดลูกนี้ถึงก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ
ทางด้านของชาเกเรสวิ่งตีวงมาแล้วนะครับด้านในมี2คนครับเปิดได้ไหมตัวเติมมาเพียบเปิดมาเสาไกลมาไม่ทันครับ เนี่ยคือเขาตั้งใจจะวิ่งดึงตัวเองมาเสาไกลแล้วนะครับแต่ว่าไม่ไหวครับ
อ้าวแล้วได้แต่งบอลเหมือนกันครับ มาทิอุส
แต่เจ้าตัวนี้ไม่หันหน้าใส่ประตูเลยนะครับเปิดโด่งมาได้มงแล้วมาข้ามคานออกไปครับ
ด้านหลังก็มีมาเทอุสครับแต่ว่า ขึ้นก่อนครับนี่ขึ้นเหนือกว่าโจนาธานแล้วนะครับแต่ว่า พยายามจะโขกกดลงมาแต่ว่าไม่ลงครับ ลูกโหม่งของทิติวัฒน์พรานแม่น โดนหนาไปหน่อย ถอดทางอดิศักดิ์ศรีบุญมีออกนะครับ อ้าวแล้วได้ซัดโอ้โหมีฉลับ ว่าทิศทางเหมือนตรงกรอบด้วยนะครับ
บักโชครับหลองยิงขวา ข้ามคานไปอีกครับ
มีเวลาแต่งอยู่พอสมควรแต่ว่า คนที่เข้ามาเร็วก็คือโจนาธานคนเดิมครับ
ธิติวัฒน์ ออกซ้ายมานะครับ สีโรจน์เปิดมาได้มงแล้วลูกนี้แล้วมาโหยบักโจก็ไปไม่ถึงนะครับ
อุ่นนี้น่าจะเป็นโอกาสที่จะแจ้งที่สุดของมาเทอุสแต่ว่าถ้าลูกนี้ไปถึงบาโจก็อาจจะล้ำหน้านะครับ
ขึ้นขวามาใหม่นะครับสวยบาโจ หลอกดีมากครับเข้ากรอบไปโทษแล้วบาโจหยอดมาได้มงเรียบร้อยครับโอ้โห นาทีที่87ครับ คู่หน้าคู่นี้ต่างไซส์แต่รู้ใจกันครับบักโจเปิดแล้วเป็นมาริโอสโมนะครับ 1-0 ครับ
รับบอลมาจากจักริดครับ แล้วดึงจังหวะหลบโอ้โหพื้นที่เปิดเยอะเลย โอ้ลูกนี้นี่ เรียกว่า ชงให้อย่างงามเลยครับบาโจเนี่ยเงยหน้านิดเดียวเห็นครับแล้วก็เต็มศีรษะแบบนี้ก็หมดสิทธิ์นะครับธีรศักดิ์
เนี่ยแหละครับ เจอลูกประสบการณ์เข้าไปนะครับ แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะบีบค่อนข้างจะวิกฤตแล้วแต่ยังนิ่งพอจะหลอกได้นะครับ
อ้าวมีโอกาสได้ลุ้นเหมือนกันในเขตโทษแล้วได้ซัดลูกนี้โอ้โหไม่เข้ากรอบ มาขวาเต็มๆเหมือนกันครับของเจ้ากิมาเรสเกือบลุ้นตีเสมอ
รอเฮแล้วนะครับดูอีกครั้งนึงครับ
แล้วจริงๆตรงกลางก็มีนะครับมี2คนเลยแต่ว่าแหม
เมืองนอกนี่ก็ถือว่าต้องนักกีฬาดังจริงได้รับเกียรตินะครับถึงจะได้เล่นวันหยุดแบบนี้เนี่ย ไปต่อครับบักโจ หยอดมาได้บกแล้วโอ้โห สีรอดไม่เข้ากรอบครับ
โอ้ถ้าลูกนี้หม่งแล้วเล็งอยู่แล้วตรงนั้นใครก็ได้ครับ2คนอู้จริงๆแกตั้งศีรษะหม่ง
โอ้บักโจนี่กุมศีรษะเลยครับแม่ปั้นอย่างเนียน แต่ก็อย่างนี้แหละครับ จังหวะฟุตบอลครับ โอ้แล้ว5 นาทีปุ๊บจบปั๊บเลยครับเป็นอันว่าทางด้านของสุโขทัยเดินทางสู่รอบต่อไปได้สำเร็จครับ
ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศด้วยการบุกชนะขอนแก่น FC ไป1-0ครับได้ประตูชัยจากแมทธิอุสครับนาที 86 นะครับก็ขอนแก่นครับหยุดไว้ที่รอบนี้นะครับ